รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมอบนโยบายกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ เพื่อส่งเสริมพัฒนา soft power ของไทย นางพวงเพชรชุลละเอียด รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายการดำเนินงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ ณ อาคารจัสมินอินเตอร์เนชั่นแนลทาวเวอร์ ถนนแจ้งวัฒนะ จังหวัดนนทบุรี ว่าปัจจุบันมีกองทุนที่ดำเนินการอยู่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กองทุน เป็นกองทุนที่สามารถเลี้ยงตัวเองได้ หกหมื่น กองทุน ส่วนอีก หนึ่งหมื่น กองทุนไม่มีการดำเนินการ หรือดำเนินการไม่มีประสิทธิภาพ ในภาวะเศรษฐกิจปัจจุบัน สถานะกองทุนอาจจะต้องขอรับการสนับสนุนงบประมาณเพิ่มเติม แต่จะต้องมีนโยบายที่ชัดเจนในการกระตุ้นเศรษฐกิจ รวมถึงนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาล ที่อาจจะให้งบประมาณผ่านกองทุนเพื่อดำเนินการ ซึ่งจะต้องทำการสำรวจข้อมูลจากประชาชนว่ามีความสามารถในด้านใด โดยจัดทำแอปพลิเคชันให้ประชาชนกรอกข้อมูลได้ง่าย สะดวกรวดเร็ว เพื่อนำมาประมวล และส่งเสริมสนับสนุนความสามารถของประชาชน
ก็คงจะต้องขอเพิ่มในเรื่องที่เราต้องมีนโยบายชัดเจนในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจจริงๆ และเรากำลังจะทำในเรื่องของ soft power นะคะ ซึ่งเราอาจจะให้เงินผ่านทางกองทุนไปเพื่อหนึ่งค้นหาว่าผู้ที่มีศักยภาพในอยู่ในครอบครัวนี้อยู่ที่ไหนอย่างไร เราอาจจะใช้กองทุนหมู่บ้านในการสำรวจ โดยจะทำแอปพลิเคชันต่างๆ ในเรื่องของการสมัคร ซึ่งทางรัฐบาลก็ดี รัฐบาลดิจิทัลก็จะทำให้ทาง ดี จี เอ ก็จะทำให้